โอเค ใจเย็น ใจร่มๆ อย่าวีน โอเค ทุกคนเราเปิด Q and A ใหม่นะครับผม คุณ YouTube ครับ ผมขอแล้วนะครับ คุณเปิดความคิดเห็นให้ผมเถอะ คุณเปิดความคิดเห็นให้ผมเถอะนะครับ ถือว่าผมขอแล้วนะครับ คุณ YouTube คุณผมพูดเพราะด้วยแล้วนะนะ คุณ YouTube คุณเปิดช่วยเปิดความคิดเห็นให้หน่อยได้ไหม ผมจะ <coughs> ผมจะเปิด Q and A อ่ะ คุณคุณเปิดความคิดเห็นให้หน่อยก็ได้นะ ถือว่าผมขอละนะ ผมจะเปิด Q and A คุณ คุณช่วยเปิดให้หน่อยนะ นะ คือมันก็หลายครั้งแล้วนะ คุณ YouTube นี่หกครั้งแล้วหรือเปล่า หรือว่าเจ็ดครั้ง นี่คุณปิดความเห็นผมรวดเลยนะ ปิดความเห็นรัวๆเลยนะ คุณ คุณ คุณได้ ได้ทีเอาใหญ่เลยนะ คุณ YouTube หืมคุณ YouTube คุณได้ทีเอาใหญ่เลยนะ เปิดความเห็นให้ผมหน่อยนะครับ ถือว่าผมขอละคุณ คุณเปิดให้ผมนะ ถ้าเปิดนี้ผมจะดีใจมาก คุณ คุณเปิดให้ผมหน่อยได้ไหม ขอร้องละ please please อือหือโอเค เราเปิด Q and A เป็นครั้งที่หกแล้ว เพราะว่า YouTube ไม่ยอมเปิดคลิปแบบเปิดความความคิดเห็นให้ผมอะ YouTube แบบกวนโอ้ยอะนะ ครั้งนี้ผมพูดดีด้วยแล้วนะ YouTube ผมใจเย็นลงแล้วนะ แต่มันก็ยัง โอเค YouTube ถ้ายังไม่เปิด ความคิดเห็นผม ผมไม่รู้จะพูดอะไรกับคุณแล้วนะ เพราะนั้นเปิดให้ผมนะครับ ผมขอร้องแล้วนะครับ โอเค ก็ถามกันมาได้เลยนะคะ ทุกคน <sighs> ถามกันมาได้เลยทุกคน ถามกันมาได้เลยนะคะ เปิด Q and A ค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ไปแล้ว หวังว่าครั้งนี้จะได้ผลนะ